เรียกได้ว่าอีกเดียวก็จะมีรถถังสายวิจัยคันใหม่มาแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยคันเก่ายังวิจัยไม่เสร็จเลยนะ <laughs> พิตตี้บักบริการเติมเกม World of TankBlitz คุณจะได้ทองในราคาที่ถูกแสนถูกเฉพาะ IDWG เท่านั้น สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of TankBlitz Season 4 นะฮะ ตอนนี้คือผมขยับคอเยอะไม่ได้เลย คอตกหมอนนะฮะ ปกติแล้วผมจะไม่นอนหมุนหมอนไง ผมจะเอาผ้าห่มมาหมุนแทนนะ เพราะว่ามันผมหมุนหมอนทีไรแล้วก็บางทีก็สูงเกินไป บางทีก็ต่ำบางทีก็แข็งไปแก้ปัญหาโดยการหมุนผ้าห่มเลยฮะ เพิ่นว่าวันนี้คือผมลองหมอนดูมันก็เลยกลายเป็นว่าปวดคอเลย ก็วันนี้คลิปนี้นะเราก็จะมารีวิวรถถัง Chi-Se นั่นเองนะครับผมซึ่งผมปลื้มปิติตรงที่ว่าเกาะมันโอเค แต่ข้อเสียคือมุมกดกับมุมยกมันน้อย และที่สำคัญมันหมุนตัวเร็วด้วยฮะว่าที่ลูกรักคันต่อไปอาจจะนะครับผมอาจจะใช้คำว่าอาจจะ ซึ่งผมก็วิจัยจนถึง tier 8แล้วนะแต่ tier 9 tier 10นี่ยัง และผมก็กล่าวว่าก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะไม่รีบนะผมเพราะว่ามันจะมีรถถังสายวิจัยคันใหม่มาเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ต้องเก็บทรัพยากรเอาไว้ได้ข่าวว่าจะเป็นของยุโรปอิตาลีนี่แหละฮะจะเป็น TD ของอิตาลีเพราะว่ายุโรปเขาก็ยังไม่มี TD นั่นเองนะมี light tank ก็ยังไม่มีนี่หว่าเฮ้ยพี่รู้ได้ไงว่ามันจะมาแล้วก็นี่ไงฮะทุกครั้งเลยนะครับผมเขาจะมีกิจกรรมแจกใบนี้เลยนะผมค่าวิจัยนั่นเองนะครับผมซึ่งมันการันตีได้แล้วว่าเดือนหน้าชัวร์ๆอาจจะปลายเดือนจะมีรถถังสายวิจัยใหม่มาแน่นอน ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะ Chi-Se นะฮะความทนทานอยู่ที่ 1,855 เกราะด้านหน้า 234 ด้านข้าง 105 ด้านหลัง 90 ตัวถังอยู่ที่ 203 ด้านข้าง 100 ด้านหลัง 90 ฮะระยะการมองเห็นอยู่ที่ 264 เมตร ชนิดปืนที่ติดตั้งปืน 105 กัน Type 5 ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ 4.2 วิเวลาบรรจุอยู่ที่ 8.1 วิมุมยกอยู่ที่ 14 องศาและมุมกดอยู่ที่ 6 องศาเท่านั้นกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 825 แรงม้าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนถอยหลังอยู่ที่ 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนลายพรางนะผมใช้ลายพายุทรายส่วนยุทธปัจจัยก็ตามนี้เลยนะฮะ ส่วนยุทธภัณฑ์ก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนกระสุนก็ตามนี้เลย ส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลย แต่ว่ามันจะมี 2 แบบก็คือเขามีปกติแล้วรถถังคันอื่นสายอื่นก็จะไม่มีไอ้นี่นะผมไม่มีตัวปรับเสถียรนั่นเองนะ ซึ่งมันก็จะเพิ่มมุมยกและก็มุมกดนั่นเองนะ ก็เพิ่มมาอย่างละ3ผมสนใจตรงนี้ตรงที่ว่าปรับช่วงล่างก็คือความเร็วในการหมุนเพิ่มมา 18 นะฮะ รวมจากตรงนี้ด้วยก็เป็น 55 เลยนะครับผม ถ้าผมเอานี้ออกไปก็เป็น 53 นะฮะ ซึ่งถ้าผมเอานี้มาเพิ่มมา มันก็จะเสริมความแข็งแกร่งให้เราด้วยนะเกราะเราหนาอยู่แล้วก็ยิ่งเสริมแกร่งเข้าไปอีกนะ ถ้าเจอ tier สูงเนี่ยหรือว่าลูกทองนี่เราก็มีโอกาสที่จะปัดได้อะไรประมาณนี้ ผมก็เลยจัดให้มันเป็นว่าที่ลูกรักคันต่อไปนั่นเองนะ เอ้ยแล้วลูกรักพี่คันไหนบ้างอะพี่ก็สายวิจัยคันไหนที่ผมเปลี่ยนเป็นรถสีทองนี่คือลูกรักแน่นอนแต่ว่า tier 9 tier 10ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ค่อยเล่น tier 9เท่าไหร่จะข้ามไปเล่น tier 10ไปเลยคันที่ผมเปลี่ยนเป็นสีทองนี่คือลูกรักทั้งนั้นเลย แต่ว่าไทเกอร์2คันนี้ก็กำลังอยู่ในวินิจฉัยแต่ที่แน่ๆคือไทเกอร์1นี่ผมก็ชัวร์แล้วนะฮะแต่ไทเกอร์2นี่ยังผมรอมันลดราคาก่อนถึงจะซื้อส่วนจุดอ่อนเขานะก็จะมีอยู่ตรงเพจล่างป้อมผู้การแล้วก็ ตรงนี้นี่คือถ้าเราหันหน้าตรงๆไม่เป็นไรฮะแต่ถ้าเราหันไปด้านข้างเมื่อไหร่หรือว่าศัตรูอยู่ด้านข้างนี่คือเขาจะยิงตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เหมือน IS เลยนะฮะตรงป้อมนี้คือเหมือน IS เลยตรงหน้าไปเลยครับตรงหน้าไปเลยนะแต่ว่าข้อดีคือเขาหมุนตัวเร็วฮะป้อมนี้จ้องหน้าเขาไปเลยฮะจ้องหน้าไปเลยส่วนตัวแล้วก็หาซิกแซกหน่อยนะทำ SS ทำ C4 นะเยอะผมอยากทำอีโมจิเพิ่มมาแต่ว่ามันต้องใช้สมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนยังไม่มีใครสมัคร member ให้ผมเพิ่มมาเลยนะใครที่อยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆแบบนี้คุณสามารถสนับสนุนเราได้ที่การสมัคร member ของเรานั่นเองและช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นลดราคา 50% กันเลยทีเดียว 10 บาท 20 บาทนะเนาะค่ามาม่าค่าปลากระป๋องแต่ถ้าใครไม่อยากสมัครก็ไม่เป็นไรฮะเพียงแค่กดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็ถือว่าคุณสนับสนุนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันหลังจากที่ผมไปอ่านคอมเมนต์ดูก็มีบางคนก็ชอบเสียงใหม่นะบางคนก็ไม่ชอบแต่ว่าส่วนตัวผมว่าผมโอเคนะผมเฉยๆนะผมไม่ถึงกับชอบไม่ถึงกับเกลียดแต่ว่า มันดีที่ว่ามันในนี่ไงถ้าเราใส่หูฟังนี่เราจะได้ยินแบบว่าเสียงชัดขึ้นนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่หูฟังผมหรือเปล่าหรือว่าแต่ที่แน่ๆคือผมได้ยินเสียงไม่น่าจะเกมนึงนี่แหละเกมไหนผมไม่รู้ค่ะแต่ที่แน่ๆคือผมได้ยินเสียง รถศัตรูที่อ้อมมาด้านหลังนะ ผมได้ยินแล้วผมก็หันไปดูเอ้ยแล้วมันก็ใช่จริงด้วย แต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่เจอเขานะยังไม่ได้จะสปอตอะไรเลยนะแต่ว่าผมได้ยินเสียงรถถังนั่นเองนะก็เรียกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่ระบบเสียงเขาดีขึ้นหรือว่าเป็นที่หูฟังผม <laughs> แต่ตอนนี้คือฝั่งเรามี Heavy โอ้โหโอ้ย tier 8โอเค Heavy 2คัน Heavy 2คัน Medium 3เฮ้ย light tank เรา2 Medium เรา2 TD คันหนึ่งฮะแต่ว่าฝั่งนั้น TD 2คันเลยนะ งั้นผมอยู่นี่ไว้ก่อนไหม โอเค Heavy อยู่นั่น1คันโอเคสวยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห อุ้ยแหลมเลยฮะแสดงว่าตรงนี้คันหนึ่งฮะถ้าเจอ TD นี้เราก็เล่นลำบากอยู่นะเอาเป็นว่าเรามาคนเดียวด้วย ไม่ไปลึกดีกว่าเดี๋ยวผมไปเล่นตรงเนินนู้นแล้วกันนะฮะตอนนี้คือเรา Heavy คันหนึ่งอีกคันหนึ่งแล้วก็ TD คันหนึ่งเรายังไม่เห็นเอาเป็นว่าเราอยู่เนินนี้ไว้ก่อน โอเค Heavy เห็นแล้ว1คันแล้วก็ TD คันหนึ่งอยู่ไหนดูจากลักษณะแล้วล้อเล่นน่าจะมาหาผมหรือเปล่าฮะแต่ที่แน่ๆคือ T44 เรายิงได้ว่ะยิงได้ก็ยิงไปดีฮะ240นะยูเนาะ นายดวงดีเกินไปแล้วนะฮะปกติแล้ว damage มันก็จะแกว่งอยู่ประมาณนี้แหละ200ถึง300นะฮะขออีกเม็ดหนึ่ง เขาถอยลงไปก่อนฮะโอเคไม่เป็นไรฮะ ชัดเจนว่าล้อเล่นเขายังไม่เห็นเราฮะ หนึ่งเขายิงไปแล้ว1เม็ด เฮ้ยนายขึ้นเยอะไปหรือเปล่าขึ้นเยอะไปหรือเปล่าพ่อหนุ่ม3ล้อเล่นยิงไปแล้ว3นัดฮะอ้าวหมดแล้วเฮ้ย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 นายเห็นฉันหรือยังจุกู้จุกู้ สวยงามอ้าว เพื่อนเราไปซะแล้วฮะโอเคตอนนี้คืออุ้ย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 ดูทรงแล้วผมโดนลุมแน่นอนเลย ชัดเจนฮะ แล้วล้อเล่นน่าจะโหลดเสร็จแล้วแน่ชัวร์งั้นผมต้องหลบ เอาไงดีวะ tier 7กับ tier 8ด้วย โอเค ลูกทองเหรอ ได้ได้ได้ โอเค โอเคโอเคบล็อกได้ฮะโอเคนายจะหนีไปไหน2 1 0โอเคเหลือเม็ดเดียวเท่านั้น4 3 2 1 0ได้ได้ได้ทันโอ้โห รอดไปได้ แต่ว่าปัญหาคือตรงนี้แหละฮะ โอเคสวย ได้อยู่โอเค อ้าว มาให้โอ้ยโอ้ยพลาดโอเคโอเคสวยเพื่อนขอบใจมาก <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วโอเคสวยนั่นแหละต่อไปฮะต่อไปเลยเพื่อน tier 7อย่างนั้นเหรอ ชิบหายแล้ว TD Heavy เข้ามาว่ะ ถ้าผมโดนลุมนี่จบเลยนะ เอาไงดีอ้าวยิงไปแล้วฮะ ที่แน่ๆคือขอเม็ดนึงผมระแวงด้านบนว่ะโอเคด้านบนเพื่อนเราจัดการให้อยู่แต่ถ้าเขาลงมาคือผมก็ หนักอยู่นะ หนักอยู่โอเคสวย200ได้ปะเนี่ย ผมจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ฮะที่แน่ๆคือ ไม่น่ารอดแล้วแหละโอเคขออีกเม็ดนึง โอเคสวย เราอยู่ยอดพีระมิดอีกแล้วว่ะเฮ้ยแต่เกมเมื่อกี้นี่ผมอยู่ยอดพีระมิดหรือเปล่าวะ ไม่รู้ฮะไม่ชัวร์ <laughs> ที่แน่ๆคือ Heavy เท่ากันเลยฮะ Heavy 3ฮะ TD 2 Light Tank 2แต่ฝั่งนั้นมี Medium 1 Light Tank 1โอเค เท่ากันเลยอ่ะเท่ากันเลยฮะแต่ที่แน่ๆคือเพื่อนเราน่าจะไหวอยู่มั้ง โอเค Heavy 2คัน tier 8โอเคเฮ้ย T54 tier 8เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราจะไหวไหมเนี่ยอ้าว what อะไรครับเนี่ยแล้วมาเลื่อนลอยนี้ด้วยนะ you know แล้วด้านซ้ายก็กลายเป็นว่า มันโล่งโจ้งเลยนะฮะด้านซ้ายนี่กลายเป็นที่โล่งแล้วนะฮะตอนนี้ โอเคอยู่นี่ได้อยู่ฮะ1 2 3ไม่ได้แล้วอ่ะด้านซ้ายมันโล่งเกินไปฮะ light tank ของเราไม่ทำหน้าที่เลยด้วย ผมไปเล่นซ้ายแล้วกันนะครับผม ตรงนี้ใครจะเล่นก็เล่นไปนะ เพื่อนนะ เฮ้ยเหนื่อยใจกับ light tank ของเราสองคันนี้เข้ามาด้วยกันปะเนี่ย มาด้วยกันด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยนะสุดยอดไปเลยนะครับผม สุดยอดโอเคฝั่งนั้นคือ light tank คือ T54 กับ ฮาเฟนเหรอ ฮาเฟนนั่นไงชัดเจนฮะรู้เลย รู้เลยฮะอยู่อ้าวอยู่นี่ โอเคบล็อกได้อีกคันหนึ่งอยู่ด้านบนแน่เลยครับผมที่แน่คือ มาเลยฮะด่วนๆโอเคบล็อกได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้ โอเคบอกแล้วเราหันตัวเร็วฮะเราหันตัวเร็วเราหันตัวไวอะเนาะอ่ะฮะ ปัญหาคือ เราจะยิงเขาไม่ได้ว่ะมุมกดยิงไม่ได้เลยโอเคสวยเพิ่งมานะพ่อหนุ่ม ไปลุย นายเข้ามาลึกเกินไปนะอ่ะฮะ มาลึกเกินไป เอาแล้วเพื่อนได้อีกคันล่ะเอาดิเอาดิคันเดียวกันเล็งคันเดียวกันเฮ้ยเอาคันเดียวกันก่อนนะเพื่อนนะ อุ้ยพลาดโอ้โหเวละโอเคเดี๋ยวผมพลาดไปนู่นก่อนคันนี้มันยิงผมฟรีฮะโอเค2 1โอเคเพื่อนเราได้แล้ว โอเคสวย โอเคนายจะหนีไปไหนงั้นเหรอฮะเฟน อ้าวเฮ้ย ทีดี โอเค โอเค2เขายิงไปแล้ว2นัดฮะเหลือแค่เม็ดเดียวเท่านั้น อ้าวเดี๋ยวอ้าวแล้วทีดีเรา what เรียบร้อยว่ะ เดี๋ยวผมอยู่นี่ไปก่อนมุมยิงได้อยู่นะ เขาหลบไปแล้วฮะ อ้าวพลาดนายยิงพลาด นายยิงพลาด โอเค ทีดีอยู่นู่น ทีดีอีก25ฮะ โอเคเราเล่นเนินตรงนี้ไม่ได้ว่ะมุมกดเราน้อยด้วยนะฮะโอ้โหไล่แท้งเราไปแล้วด้วย2คันนะผม ไม่มีประโยชน์เลยนะฮะไล่แท้งของเรา เอาไงดี ไม่รู้ว่ะ เรา save ก่อนแล้วกัน อ่ะฮะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้งั้นเราต้องหลบฮาเฟน เล่นต่ำไว้เล่นต่ำไว้ เล่นต่ำไว้เราถอยมาก่อน โอเค อ่าฮะ อือฮึนายจะล้อมฉันอย่างนั้นเหรอ โอเค โอเคสวยฮะ โอ้ยโอ้ยอี25ไม่ได้โอเคได้ บล็อกได้บล็อกได้ ไม่ได้ โอเค งั้นเราต้องมานี่เราหลบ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 2โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่รอดว่ะ ไม่ได้ฮะโดนลุม3 2 1 0เรียบร้อย โอเค โอ้หันตัวไม่ทัน รอบนี้ tier 9อ่ะ เอาเป็นว่า ผมไม่ไว้ใจเพื่อนละนะผมไม่สนแล้วว่าใครจะเล่นยังไงนะครับผมจะเล่นตามผมจะเล่นแบบในแบบของผมเลยนะผมก็จากเกมที่แล้วนี่คือเจ็บแสบมากเลยนะ light tank นะทำได้เจ็บแสบมากเลยนะ ผมอุตส่าห์ไปเล่นด้านซ้ายแล้วก็ยังนิ่งอยู่ยังจะอยู่ด้านขวาอยู่เลยนะเอาเป็นว่าผมเล่นสไตล์ผมแล้วกัน โอเคงั้นผมไปอยู่นี่ ผมไปพุ่มไม้ก่อนเลย ฝั่งเราคือ WC Light Medium Tank ด้วย โอเค ยังไงนายจะไปไหน จริงๆแล้วนายไปด้านซ้ายก็ได้นะเพื่อนนะแต่นายกลับกลัวกับขี้ขลาดซึ่งงั้นอะไรครับเนี่ยฝั่งนั้นก็มีเดียมคันเดียวนะฮะโอ้โหเจริญแหละ เอาเข้าไปโอเค ผมอยู่แนวนี้ไปก่อนนะแล้วก็เราอยู่ tier ต่ำกว่าด้วยเรา save เลือดได้ผมใครที่ยังไม่รู้นะว่าเอ้ยถ้าเราเจอ tier สูงกว่าเราต้องเล่นยังไงนะผมก็นี่เลยฮะเล่นตามผมเลยก็ได้นะผมนะฮะ save ไปก่อน นะดูเชิงเพื่อนเราไว้ก่อน โอเค WC นายจะระวังหลังงั้นเหรอหรือไงเอาไงนายจะเอาไง medium <laughs> medium tank เราจะเอาไงฮะ <laughs> คือจะระวังหลังให้ก็โอเคนะอยู่ตรงนั้นก็ได้ดูฝั่งนั้นไว้ก่อน เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ไปก่อนฮะ เผื่อด้านซ้ายมานั่นเอง นั่นไงชัดเจนฮะ โอเครู้เรื่อง โอเคโอ้ย 1 2นาย tier 9ด้วยนะ โอเคเราอยู่นี่ไปก่อนฮะ อยู่นี่ไปก่อนอยู่นี่ไปก่อนทีดีมานี่ด้วยฮะต้องรอให้เขาเข้ามาลึกกว่านี้โอเคกราเซียโอ้ยอยู่โอ้ยยิงไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ฮะมุมยิงไม่ได้ โอ้ยเพื่อนถอยมาได้เปล่า นายจะชาร์จจริงเหรอฉันไม่ไปช่วยนะ แล้วนายจะไปอย่างนั้นคือจุดสังหารเลยนะอะไรจะหิวขนาดนั้นครับผมอะไรจะเซียนยิงขนาดนั้นเรียบร้อยครับผมเพื่อนเราไปแล้วคันหนึ่งฮะ อยู่นี่ไปก่อนอยู่นี่ไปก่อน ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนเราอยู่นู่นกันเยอะเลยอะลุมเอ็มยอร์กสิเพื่อนโอ้โหอยู่กันตั้ง3คันนะฮะ ไอ้คันนี้ก็เอาอยากยิงเหลือเกินเอาเข้าไป <laughs> โอ้ย ทีมแต่ละคน เฮ้ยเหนื่อยใจฮะดูดินู่นน่ะโอ้โหฝั่งนั้นเขาเล่นเป็นเหลือเกินอ่ะ ออบเจกต์กับ T54 อ่ะเขาอยู่จุดเขา โอ้โหเขาโคตรดีอ่ะเขากินโซนเลยแต่เพื่อนเรานี่สิอะไรจะกระเซียนอะไรจะกระหายขนาดนั้นนะฮะ อะไรจะอยากยิงขนาดนั้นโถเฮ้ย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 อ้าวโอเค1เม็ด400เอาไงดี3 2ได้อยู่อีกเม็ดนึงฮะได้อยู่อีกเม็ดนึง โอเค โอเคผมต้องไปช่วยฝั่งนู้นแล้วว่ะ อีมิวทันปะ เราต้องเก็บอีมิวให้เก็บโอเค E75 กับอีมิวกาเซียนเอาไว้ก่อนเลยเลือดเต็มครับผมเอาไว้ที่หลังเลย โอเคเราไปช่วยฝั่งนี้ก่อน อ้าว ยิงไปแล้วฮะ1เม็ด ชนไป auto load auto load ชัวร์ ลูกทองมา โอเค หันตัวด่วนหันตัวด่วนหันตัวด่วน โอเคคอลิงเพื่อนเราอ่ะโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหพลาด เราต้องหลบเราต้องหลบปิดตัวปิดตัว เฮ้ยโอเคอ้าว สวยโอเคฝั่งนั้นเหลือ โอ้เรียบร้อยฮะเพื่อนเล็งป้อมปราการแล้วแน่เลย โอเคเราดีที่ว่าต่างคนต่างเลือดเต็มแต่ปัญหาคือเลือดเขาเยอะกว่าเฮ้ยแต่เราโหลดเร็วกว่านะ ถ้าแลกกันนี่คือเราได้เปรียบนะ โอ้โหเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวผมคนเดียวอ่ะ ยิ่งถ่วงเวลายิ่งเสียเปรียบ ไม่ได้ เฮ้ยโอ้ เวลา อ่ะฮะ สวย โอเค เฮ้ย damage เท่ากันเลยฮะ จริงดิแต่ว่าเราได้เปรียบที่ว่าเราหันตัวเร็วแล้วก็หมุนตัวเร็วแล้วด้วยแล้วก็ปัญหาคือนี่แหละฮะเราจะโดนลุมนั่นเองเฮ้ยหันด่วนโอเคบล็อกได้สวย2 1 0โอเค ตอนนี้เราต้องไปเก็บ TD ก่อนวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้โอเคนายยิงฉันคันเดียวพอ TD อย่ายิงอ้าวหลบได้หลบทันโอเค โอเคฮะเป็นไงกันบ้างนะสำหรับเจ้ารถถัง Chi-Se ก็เรียกได้ว่าผมแนะนำอยู่กลางๆเอาไว้ก่อนนะเพราะว่าจุดอ่อนเขามีอยู่แต่ถ้าอยากอยู่แนวหน้าจริงๆไป line medium tank light tank ส่วนตัวผมนะผมจะให้คะแนนอยู่ที่ 7.5 นั่นเองนะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม